สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับเครื่องสักที่ปรับสโตรกได้ปรับนอกแบบนี้ ที่มัน หงายท้องแบบนี้แล้วเปิดเครื่องแล้วเสียงมันจะดังแก๊กๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาทำความเข้าใจกับ ระบบแบบนี้นะครับว่าทำไมมันถึงเกิดเสียงดังมันมีหลายรุ่นนะครับที่มีในท้องตลาดตอนนี้ก็มีตัวนี้ อิงวันทุกรุ่นนะครับที่มันปรับสโตรกได้แบบนี้ ไม่ว่าจะ EZ ตัวนี้ แมสเป็นทุกรุ่นนะครับแล้วก็รุ่นที่ผม ไม่มีในร้านก็มี อยู่ มันจะเป็นระบบนี้เหมือนกันหมดเลย ระบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะเพราะไอ้เครื่องตัวนี้มันไม่มีสปริงดันกลับ มันไม่มีสปริงเพื่อจะดันตัวกระทุ้งเข็มกลับ พอหงายท้องปุ๊บแรงโน้มถ่วงของโลกมัน ที่ของที่สูงที่มีน้ำหนักใช่ไหมมันจะตกลงมาที่ต่ำ แล้วมันจะไปโดน ใบพัดที่กำลังทำงานที่มันตีขึ้นตีลงเนี่ยพอไปโดนแล้วมันก็ดังแก๊กแก๊กแก๊กเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารื้อเครื่องให้ดูเลยว่า ข้างในมันเป็นแบบไหนแล้วเครื่องที่เขาใส่สปริงมาที่ผมเห็นมามีแค่รุ่นเดียว หรือเปล่าแต่ผมเคยจับอยู่มี เอว่า EP10 ที่ใส่สปริงดันกลับมาแต่เปิดเครื่องตัวเปล่ามันจะมีเสียงดัง แต่เครื่องพวกนี้เขาจะไม่ได้ใส่สปริงดันกลับมาเดี๋ยวผมจะมารื้อ ตัวนี้ให้ดูเลย กลไกข้างในนะครับ Slow Bullet อันนี้เครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะ เครื่องใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวรื้อให้ดูนะครับวิธีการรื้อ ทุกคนสามารถ รื้อได้นะครับหรือ service ได้แต่ต้องใส่ให้ตรงจุดนะครับถ้าใส่ผิดจุดสโตกกลับด้านทันทีแต่ไม่ยากนะครับหมุนกลับไปทางหนึ่งมันก็ตรงสโตกตรงคือลูกค้าหลายคนเลยทักมาแปลว่าเปิดเครื่องอยู่งี้ เปิดเครื่องตัวเปล่า เปิดเครื่องตัวเปล่า เปิดเครื่องตัวเปล่าแบบนี้แล้วก็จับเครื่องหงายท้อง หงายท้องไม่พอบางคนเขย่าก็มีแต่เปิดตัวเปล่านะไม่ใส่เข็มถ้าใส่เข็มมันจะไม่ดัง เนี่ยแบบเนี้ย บางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเครื่องมีปัญหาหรือเปล่าผมบอกเลยไม่มีครับถ้าจะมีปัญหาคือใส่เข็มแล้วเปิดเครื่องแล้วมันเสียงดังแบบนั้นนะมีปัญหาเดี๋ยวจะมารื้อกลไกข้างในแล้วก็จะอธิบายแบบละเอียดเลยคือลูกค้าทัก ถามผมมาหลายคนมากหลายคนมากนะครับเยอะเพราะผมขายเครื่องสักแล้วก็อุปกรณ์สักใช่ไหมผมลูกค้าส่วนมากก็มีปัญหาเขาจะทักมา แต่เรื่องนี้บ่อย ตัวนี้ก็ใช่แมสอีตัวนี้ปรับสโตรกเหมือนกัน ถอดกระบอกออกมานะครับ แล้วเอาประแจ L อ่ะคลาย น็อตตรงนี้ออก แล้วก็จำด้วยนะว่าถอดยังไงแล้วก็ต้องใส่ถูก ถ้าใส่ผิดด้านอ่ะ stroke มันจะกลับกัน จากเลขต่ำกลายเป็นเลขสูง จากเลขสูงกลายเป็นเลขต่ำอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ยากครับ ให้เธอเอาไอ้นี่นะเช็ดชู นู่น พอคลายน็อตออกมาตัวนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาตรงๆนี่ ในระบบมันจะเป็นแบบนี้ไอเห็นไหม มอเตอร์ center ไม่กึ่งกลางนะครับเพราะมันปรับ stroke ได้พอบิดไป1องไปคลิกหนึ่งเหมือน1องศา stroke มันก็จะเปลี่ยนทันทีแบบ real time นะครับเปลี่ยนเลย แบบนี้เสร็จมอเตอร์ตัวนิดเดียวเห็นไหมมันจะไม่วางกึ่ง มันจะไม่วาง balance ตรงกลางมันจะ เฉียงไปแถบหนึ่ง เพื่อตอนที่เราบิดนะมันจะได้แบบหน้าสัมผัสมันไปโดนกับอีตรงนี้แล้ว stroke ก็เปลี่ยนอะไรประมาณนี้มันจะเปลี่ยน stroke แบบ real time แล้วก็ ตัว ไอตัวนี้มันเป็น น็อตอยู่ข้างในนะ น็อตอยู่ข้างในบางตัวก็อยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมรื้อให้ดูเลยตัวนี้เลยตัวใหม่เลย รื้อให้ดูเลยนะครับแบบว่า ไขข้อข้องใจเลยนะ แล้วต้องจำให้ได้นะ ว่าถอดมาตรงไหนแล้วต้องใส่ถูกถ้าใส่ผิด stroke กลับด้านทันที แต่สามารถถอดได้นะครับเพราะบางที สารหล่อลื่น พวกจาระบีมันเสื่อมสภาพหรือมันหมดไป หรือมันแห้งหรือมันเหลวละลายไปอ่ะ มันต้องมีจาระบีนะครับเพราะ ระบบพวกนี้ มันตีขึ้นตีลงใช่ไหมมันเกิดการสึกหรออยู่แล้ว ฉะนั้นมันต้องมีจาระบี อันนี้ กลไกของมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ เห็นไหมมันไม่มีสปริงดันกลับ ถ้ามันมีสปริงดันกลับมันจะไม่ดังเลย มันจะไม่ดังแก๊กๆแต่ตอนเดินเครื่องตัวเปล่าอ่ะเสียงมันจะดัง ไอเสียง มันเงียบเสียงมันเงียบเดินเครื่องตัวเปล่าเสียงมันเงียบแต่หงายท้องอ่ะพอหงายท้องปุ๊บ อันนี้สมมติจับเครื่องหงายท้องใช่ไหม ไอตัวเนี้ยไอตัวกระเดื่องตรงเนี้ยมันจะตก ตกลงมาข้างล่าง พอตกลงมาข้างล่างแบบนี้ มันไม่มีสปริงดันให้มันขึ้นใช่ไหม มันใช้เข็มในการดัน พอมันไม่มีเข็ม หรือไม่มีสปริง อีตัวเนี้ยมันจะตกลงมาแล้วมันก็ไปตีกับตัวนี้ ตีกับใบพัดตัวนี้ พอมันตีปุ๊บมันก็เกิดเสียงครับแก๊กแก๊กแก๊กแล้วทำไมบางตัวก็ ไม่ดังทำไมบางตัวก็ดัง มันเป็นแบบนี้บางตัวก็มีจระบี จระบีมันจะทำให้หนืดอย่างกับตัวเนี้ยที่ผมจับหงายท้องมันไม่ดังเพราะมันมีจระบี จระบีมันทำให้หนืดให้มันติดอยู่อย่างเงี้ยพอมันติดใช่ไหมอีตรงนี้มันก็ไม่ลง ถูกไหม ถ้าตัวไหนที่มันลื่นดีแล้วไม่มีจระบี ตัวนั้นอ่ะ มัน อีตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักใช่ไหม แรงโน้มถ่วงของโลก ของหนักมันจะตกลงมาที่ต่ำ นี่มันจะเป็นแบบนี้ กลไกในการทำงานนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เพราะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวกระเดื่องตัวเนี้ยมันใช้เข็มในการดันกลับ มันใช้ยางเข็มในการดันกลับ นี่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันจะดันกระเดื่องตัวนี้กลับ มันจะดันกระเดื่องตัวนี้กลับแล้วทำไมเขาถึงไม่ใส่สปริงมาหนึ่ง เสียงมันดัง เสียงมันดังมันจะไม่เงียบ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องตัวเปล่าตัวนี้ให้ดูตัวนี้ก็ระบบเดียวกัน เสียงมันจะเงียบกริบเลยแต่ถ้ามีสปริงเมื่อไหร่ มีสปริงดันกลับเมื่อไหร่เสียง เปิดเครื่องตัวเปล่าอ่ะมันจะมีเสียงดัง มันจะมีเสียงดังไอ้นี้ใช่ไหม เครื่องทำงานแล้วนะเงียบกริบเลย เงียบกริบเลย แล้วพอจับหงายท้อง ที่มันไม่ดัง ที่มันไม่ดังตัวนี้ที่มันไม่ดังบางตัวก็ดังบางตัวก็ไม่ดังที่ตัวนี้ไม่ดังเพราะมันมีจระบี มันมีจระบีมันมีความหนืดจระบีมันค้ำอยู่มันก็เลยไม่ดัง ถ้าตัวไหนไม่มีจระบี ดังแน่นอนถ้ามันคล่องนะ ถ้ามันคล่องแต่ พอไอ้พวกเนี้ยพอมันสึกหรอ บูทหนึ่งบูทสึกมันจะกว้าง จากเครื่องใหม่ๆมันไม่ดัง พอใช้นานๆมันเกิดการเสียดสีมันสึกหรอแล้วบูทมันจะกว้างแล้วเพลาตัวเนี้ย มันจะหลวมใช่ไหมแล้วทีเนี้ย พอจับเครื่องหงายท้องเปิดเครื่องเสียงดัง 100% เสียงดัง 100% เพราะไอตัวนี้ นี่ตัวกระเดื่องตัวเพลาตัวเนี้ย มันไปตีกับใบพัดพอใบพัดทำงานใช่ไหมมันก็ดังไง แก๊ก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 อะไรประมาณเนี้ยแต่ตัวนี้ ที่มันไม่ดังเพราะมันหนืดจระบีอยู่ หรือมันฟิตอยู่ประมาณนี้ มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่ผมเห็นเครื่องสัก ที่มีตัวสปริงดันกลับที่ปรับสโตรกได้ก็มีตัว เอวา EP10 เอวา EP10 แล้วก็ สติกมาสเปีย เป็นแบรนด์ยุโรปนะสติกมาสเปียตัวนี้มันจะมีสปริงดันกลับ มีสปริงดันเครื่องกลับแล้วทำไมไอ้พวกนี้เขาถึงไม่ใส่มาเพราะหนึ่งเสียงดังหนึ่งและเสียงดังสอง กินกำลังมอเตอร์ แต่ถามว่ามันดีไหมถามมันก็ดีมันหนึบ แต่มันกินกำลังมอเตอร์ เห็นไหมมอเตอร์ตัวนิดเดียว มอเตอร์น่าจะ16มิลมอเตอร์ตัวนิดเดียวนะครับ ระบบนี้มอเตอร์ตัวนิดเดียว16มิล ถ้ามันไปเจอยาง ถ้ามันไปเจอยางแล้วก็ไปเจอสปริงด้วย แล้วทีเนี้ยมอเตอร์ทำงานหนัก มันเป็นแบบนี้เขาถึงไม่ใส่มาแต่ถ้าเราอยาก modify ได้ผมเห็นมีพี่คนหนึ่ง ให้ความรู้ใน TikTok เขาก็โม ตัดสปริง พวก สปริงพวกเนี้ย เนี่ยสปริงพวกเนี้ยตัดสปริงพวกปากกา เอามาใส่ แล้วมันก็ทำให้หนึบขึ้น เหมือนสักแบบ สักติดง่ายขึ้นเพราะอะไร เพราะมันไปเพิ่มความตึง ของ เหมือนเพิ่มความตึงของเข็มอะเนี่ยเข็มสักผมบอกไว้เลย มันเข็มสักนะ สังเกตถ้าเข็มอันไหนยางแบบแข็งๆตึงๆอะสักติดโคตรดีเลย คือมันมีแรง torque เข้าไป ถ้าอันไหนเข็มที่มัน ยางมันอ่อน มันจะไม่ค่อยมีแรง torque เข้าไปไอ้เข็มยางอ่อนอะลงเงาดี ลงสี ไม่ดีเท่าไหร่แต่ลงเงาดีเลยเพราะมันนุ่ม ถ้าเข็มที่เป็นยางที่มันตึง ยางตึงเลยนะเดินเส้นดี ลงสีดี ลงเงามันจะแข็งๆหน่อยแบบตึงๆอ่ะ ถ้าสปริง ถ้าใส่สปริงตัวนี้ แล้วมันก็ไปบวกกับสปริงยางตัวนี้ มันก็เพิ่มแรงตึงเข้าไปใหญ่ เนี่ยแหละคือเหตุผลครับเหตุผลของมัน มอเตอร์ตัวนิดเดียว16มิล บางทีก็สงสารมันอะไรประมาณนี้ มอเตอร์เครื่องนะครับ16มิลเองตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียวครับ ก็ประมาณนี้ แล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube เอาไว้แบบว่าแชร์ให้ลูกค้าดูว่าทำไมเอ๊ะทำไมเครื่องมันเกิดเสียงดังมันผิดปกติอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ก็มีนะ แต่ก็มี ผมบอกเลยแต่ก็มี เคยมีแล้วอีตอนนั้นนะผมก็บอกลูกค้าว่ามันเกิดจากไอ้นี่ครับ ไอ้ที่ผมอธิบายอะแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมเพราะตัวนี้ไม่มีสปริง ตัวนี้ไม่มีสปริงผมก็พูดบอกไปแล้วแล้วทีเนี้ย เขาใส่เข็มยังมันก็ดังอยู่ พอใส่เข็มดังอยู่ผมบอกเอ้าถ้างั้นพี่มันผิดปกติแล้วพี่ส่งเครื่องกลับมาร้าน พอผมถอดเช็คหรือเช็คปุ๊บเชื่อไหม กลางกระทุงเข็มตัวนี้เลยกลางกระทุงเข็มตัวนี้มันหัก มันหักแล้วมันไปคาอยู่ในระบบนี้ มันไปคาอยู่ในนี้ อยู่ในรูเนี้ย อยู่ในรูเนี้ย มันไปคาอยู่ คือพอเครื่องทำงานใช่ไหมมันก็สั่ง ถีบเข็มที่แต่ มันถีบไม่สุด เข็มก็ไม่ออกอะไรประมาณนี้ มันก็ดังอยู่งั้นแก๊ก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 ถ้างั้นนะผิดปกติ ลองใส่เข็มนะครับ ถ้าเครื่องใส่เข็มแบบนี้ เครื่องใส่เข็มแบบนี้ แล้วมันยังดัง แล้วมันยังดังแก๊ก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  แสดงว่าผิดปกติ ถ้างั้นส่งมาได้เลย แต่ถ้าถอดเข็มเนี่ย มันดังเนี่ย เครื่องใหม่เลยนะ เพราะอะไรแรงโน้มถ่วงโลก ของหนัก จะตกลงมาในที่ต่ำ นี่ประมาณนี้ นี่เห็นไหม เครื่องใหม่เลยนะ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีสปริงดันกลับ ถ้าผมใส่เข็มแล้วเสียงแก๊กๆมันจะหายไปเลย แล้วถ้าใส่เข็มมันไม่ดังคือผิดปกติ โอเคอันนั้นส่งกลับมาร้าน ผมไม่ได้อะไรนะ อันนี้อธิบายแบบว่า แบบให้มันให้น่าดูอะไรประมาณนี้ ให้น่าดูคลิปนี้นะครับ ก็ทุกคนจะเข้าใจในเครื่องระบบนี้ จะเข้าใจนะครับว่าเครื่องระบบนี้ แล้วไอ้นี้พอลูกค้าส่งมาว่าเฮ้ยพี่ทำไมมัน มีเสียงอะไรเงี้ย บางทีผมเข้าใจนะแบบถอดเข็มแล้วก็ แกเฮ้ยเครื่องเป็นอะไรวะ เฮ้ยทำไมหัวลงอย่างนี้มันไม่ดังมันเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรเฮ้ยดังอีกแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ดังอะไรประมาณเนี้ย แล้วทุกคนจะเข้าใจ แล้วทุกคนจะอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองถึงบางอ้อนะครับ ถึงบางอ้อมันจะถึงบางอ้อกับเครื่องระบบนี้มันเป็นแบบนี้ครับ ลอง ถ้าใครอยากใส่สปริง ตัวนี้นะครับ ตัดสปริงปากกามาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ แต่เปิดเครื่องตัวเปล่าไม่ใส่เข็มอะมันจะดังเสียงมันจะดังเหมือนใส่เข็มแบบเนี้ย เสียงมันจะดังเหมือนใส่เข็มเลยเพราะมัน เนี่ยเพราะมันมีสปริงอยู่ตรงนี้ไง นี่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อธิบายให้ได้อารมณ์และให้ได้จากความและเข้าใจกันทุกคน ก็ สวัสดีครับ